ทานทำให้รวย ศีลทำให้สวย สมาธิภาวนาทำให้มีสติปัญญาดี สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์วันที่แปดเดือน ธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ในห่วงช่วงวันศุกร์วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับผมพรุ่งนี้ก็จะหยุดกันอีกเรียกว่า หลายวันนั่นเอง วันศุกร์วันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมมาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์อันเป็นของดีของวิเศษขององค์พระสุปฏิปันโน แห่งวัดท่าสะแบงเมืองเกินร้อยหรือว่าเมือง ร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคล ทิพย์ที่แอดมิน นำมาเสิร์ฟลงสู่สายตาสายใจของทุกๆท่านในห่วงช่วงเวลานี้ เรียกว่าชื่อรุ่นก็โดนใจเราเราท่านท่านด้วยนั่นเอง วัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้ เป็นเหรียญรูปไข่ รุ่นเหนือดวง รุ่นเหนือดวงของท่านเจ้าพระคุณ พระอาจารย์ต้อมประภัสสโร พระสุปฏิปันโนแห่งวัดท่าสะแบงเมืองร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับผม นามหรือว่าชื่อรุ่นของวัตถุมงคล ทิพย์รุ่นนี้ก็จะมี บอกไว้อยู่ที่ฝากล่อง โดยตรงนี่แหละครับผม เพราะว่า ยุคนี้สมัยนี้ถ้ามีกล่องระบุรุ่นระบุวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างด้วยก็จะเป็น อนุสรณ์ดอนเจดีย์สำหรับบุคคลทุกรุ่นทุกสมัยจะได้ทราบที่มาที่ไปด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นกล่องพลาสติกใส แล้วก็ มุมบนซ้าย มุมบนขวาของเรานั้นจะเป็น ลวดลายไทยลงทองสวยสดงดงามแล้วครับผม ตรงกลางเป็นหนังสือไทยลงทอง เหรียญ รูปไข่ รุ่น เหนือดวง ถัดลงมานั้นเป็นวัตถุประสงค์งานบุญกฐิน วัดท่าสะแบงล่ะครับผม คือเป็น ตอบแทนน้ำใจสำหรับผู้ที่ร่วมบุญ สร้างร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินของวัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวงเมืองร้อยเอ็ดนี่แหละครับผม ส่วนตรงกลางนั้น เป็นระบุเนื้อที่แอดมินจะนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ เป็นเนื้อมหาชนวนรุ้ง เจ้าน้ำเงินนั่นเอง อักษรทองนี้เป็นสีแห่งความร่ำรวยเป็นสีสว่างสดใส รุ่งโรจน์รุ่งเรือง มีความเชื่อกันว่าสีทองจะดึงดูด ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองความมั่งมีสีสุขร่ำรวยมาให้จึงเป็นสีมงคลที่โดนใจเราเราท่านท่านด้วยนั่นเองนะครับผม ด้านถัดลงมานั้นจะเป็นนามของท่านเจ้าพระคุณพระอาจารย์ต้อม พระครูปลัดสุขะ สุขวัฒน์นะครับผมแล้วก็วงเล็บอนุสรณ์ ปภัสสโร ก็เป็นนามฉายาของท่านพระอาจารย์ต้อมพระสุปฏิปันโนแห่งวัดท่าสะแบงนั่นเองถัดลงมานั้นจะเป็นวดปที่พุทธาภิเษกรุ่นนี้ก็คืองานกฐินนั่นเองนะครับผม เป็นเลขไทยลงทอง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเลขไทยเอกลักษณ์ไทยด้วยเช่นกันนะครับผมเรียบง่ายแต่ว่าสื่อสารได้เข้าใจได้ดีแล้วดูแล้วมีคุณค่ายิ่งนักนี่แหละครับผม เมื่อเอ่ยถึงนามของท่านพระอาจารย์ต้อมปภัสสโร พระสุปฏิปันโนแห่งวัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดนี้ก็คิดว่าในห้วงช่วงเวลานี้ทุกๆท่านก็จะรำลึกนึกถึงองค์ท่านได้ดี เพราะว่า ชั่วโมงนี้กลิ่นศีลกลิ่นธรรมบารมีขององค์พระอาจารย์ต้อมนั้นขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศนี่แหละครับผม องค์พระอาจารย์ต้อมนั้นท่าน บวชเป็นสมณเณร อยู่ที่ วัดบ้านอุ่มเมา อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง สำหรับวัดท่าสะแบง อยู่ที่อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภอทุ่งเขาหลวงนั้นเดิมก็ขึ้นอยู่กับอำเภอทวัดบุรีนั่นเองนะครับผม ปัจจุบันนี้ก็ตั้งเป็นอำเภอใหม่คืออำเภอทุ่งเขาหลวงนั่นเององค์ท่านพระอาจารย์ต้อมนั้น ท่านบวชเป็นสมณเณรที่บ้านอุ่มเมาอำเภอทวัดบุรีล่ะครับผม ท่านมีความสนใจเรื่องอักขระเลขยันต์การเขียนอักขระขอมนี่แหละครับผมมันตั้งแต่เป็นสมณเณรน้อย จนกระทั่งครูบาอาจารย์ของท่านที่ วัดบ้านอุ่มเมานั้นคือท่านหลวงปู่ใหญ่ เห็นแววของสมณเณรน้อยรูปนี้ ก็ได้ถ่ายทอด พุทธคมพุทธเวทการเขียนอักขระเลขยันต์ให้สมณเณรน้อยนี่แหละครับผม ในสมัยท่านเป็นสมณเณรนั้นท่านได้เคยเปรยกับลูกศิษย์เอาไว้ว่าสมัยเป็นเด็กเป็นสมณเณรนั้นท่านมีความกลัวผีล่ะครับผมอันนี้เป็นธรรมชาติของเราเราท่านท่านในสมัยเด็กนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีละครหนังไทยก็ดีก็จะเอ่ยถึงแต่เรื่องผีผีสางสางนี่แหละครับผมทำให้สมณเณร ต้อมในยุคนั้นก็กลัวผีครูบาอาจารย์ของท่านก็เห็นว่าสมณเณรน้อยกลัวผีก็เป็นจังหวะที่ดีที่จะสอนอักขระเลขยันต์การเขียนอักขระเลขยันต์ต่างๆให้สมณเณร เรียกว่า ท่านก็เอาใจใส่จะได้ป้องกันผีด้วยนั่นเองนะครับผมจนกระทั่งได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ครูบาอาจารย์หลวงปู่ใหญ่แห่ง บ้านอุ่มเมานั้นจึงได้ถ่ายทอดพุทธคมพุทธเวท เรียกว่าแทบหมดสิ้นให้กับ ท่านพระอาจารย์ต้อมนี่แหละครับผม ครั้นเมื่อองค์ท่านพระอาจารย์ต้อมได้ศึกษาพุทธเวทพุทธมนต์เรียกว่าจนแตกฉานแล้ว จึงได้ออกธุดงคกรรมฐานเรียกว่าทุกทั่วสารทิศ เป็นพระหนุ่มที่เรียกว่าเดินแสวงหาความวิเวกไปตามป่าเขาลำเนาไพรละครับผมอย่างภาคใต้นี้ท่านลงทะลุไปถึงวัดบางแซะ ในเขตของมาเลเซียนู่นละครับผม ท่านก็ได้ศึกษาพุทธเวทพุทธมนต์ จากครูบาอาจารย์พ่อท่านทางสายใต้เพิ่มเติมด้วยนั่นเอง จนกระทั่งการเวลาพอสมควรท่านจึงได้ กลับมาอยู่ที่วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวงเมืองร้อยเอ็ดละครับผม ทุกย่างก้าวที่ท่านแสวงหาความวิเวกไปตามป่าเขาลำเนาไพรนั้น ตามชะง่อนผาตามป่ารกชัฏนั้นนะครับผม ก็เรียกว่า ท่านได้พบเห็น บรรดาสิ่งที่เป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุอะไร ที่เป็นของดีของวิเศษ ท่านก็พยายามรวบรวมเอาไว้ด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อท่าน มาดำรงตำแหน่งอยู่ที่ วัด ท่าสะแบงแห่งนี้ เพื่อจะได้พัฒนาวัดแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองนั่นเอง ท่านจึงได้ถึงเวลาที่สมควรจึงได้ออกวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าพระผง โดยรวบรวมเอาของดีของวิเศษที่ท่านเคยได้พบได้เห็นในสมัยออก ธุดงคกรรมฐาน นำมาสร้างด้วยองค์ของท่านเองนะครับผม ท่านผสมเองทำเองกดพิมพ์พระเองอักขระเลขยันต์ท่านก็ได้ เรียกว่า จะจดจารึกลงไปในวัตถุมงคลของท่านด้วยองค์ท่านเองนั่นเอง ทำให้วัดท่าสะแบงของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง เป็นอย่างยิ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวไทย ทั้งในพื้นที่และก็พี่น้องชาวไทยชาวพุทธ ทุกภาคส่วนด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ที่ออกในงานกฐินปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนนั่นเอง จะมีทั้งเหรียญรูปไข่หันข้างนี่แหละครับผม แล้วก็เหรียญรูปไข่หน้าตรง แล้วก็เหรียญดอกจิก แล้วก็พระผงนั่งตักด้วยนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับในห่วงช่วงเวลานี้ แอดมินก็จะขอ กราบเรียนพี่น้องถึงเหรียญรูปไข่ หันข้างขององค์ท่านพระอาจารย์ต้อมนี่แหละครับผม เป็นเหรียญรูปไข่ที่ออกแบบสวยสดงดงาม เรียบง่าย แต่ดูแล้ว มีความเข้มขลังยิ่งนัก เป็นเหรียญรูปไข่ ที่ยกขอบสูงนี่แหละครับผม หูเหรียญไม่ได้เจาะเราจึงได้กำไรเนื้อเหรียญไปด้วยนั่นเอง ตรงกลางนี้ประดิษฐานรูปเหมือนของพระอาจารย์ต้อม หันครึ่งองค์ หันหน้าไปทางซ้ายมือของเราเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ต่อโค้ดกำกับเอาไว้ด้วยนั่นเอง มีทั้งโค้ดมีทั้งหมายเลขกำกับคมชัดลึกลงไปในเนื้อเหรียญละครับผม เป็นเนื้อมหาชนวน สร้างทั้งหมด สี่พัน เหรียญเฉพาะเนื้อนี้นะครับผม สี่พัน เหรียญ ตรงกลางด้านล่างนั้นจะเป็นนามของท่านนะครับผม ขออภัยจะเป็นชื่อของรุ่นที่เคยกราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าโดนใจเราท่านท่านยิ่งนักนั่นก็คือ เหนือ ดวงนั่นเองนะครับผม คำว่าเหนือดวงชะตาเพราะว่าเราเกิดมานั้น ก็เรียกว่าเหมือนนิ้วมือเราที่ไม่เท่ากันนี่แหละครับผมแต่ละคนนั้น มีของเก่าในอดีตชาติมาแตกต่างกันนั่นเอง เราเป็นลูกมีพ่อมีแม่ ผู้รู้จึงได้กล่าวเอาไว้ว่า ชีวิตของคนเรานั้น จิตใจดวงเดียวกันนั่นคือรักสุขเกลียดทุกข์นั่นเอง เราเป็นลูกมีพ่อมีแม่ ยามเจริญวัยขึ้นมานั้นเราจะต้องมีอาชีพเรียกว่าประกอบหน้าที่การงาน บางคนบางท่านนั้น ใช้ชีวิต โดยลำพัง เหมือนปล่อยชีวิตให้เหมือนกับปุยนุ่นที่ล่องลอย ไปตามอากาศนี่แหละครับผมแล้วแต่วิบากกรรมจะซัด ไปตกอยู่ณสถานที่แห่งใดสูงสูงต่ำต่ำรุ่มรุ่มดอนดอนนี่แหละครับผู้รู้ท่านจึงกล่าวเอาไว้ว่าชีวิตของท่านนั้นเป็นชีวิตที่เหนื่อยต้องหายใจทางผิวหนังแน่นอนล่ะครับผม เพราะฉะนั้นท่านผู้รู้จึงได้กล่าวเอาไว้ว่าเรา เป็นลูกมีพ่อมีแม่เราเป็นศิษย์มีครูหมูมีมัน เพราะฉะนั้นเราดวงชะตาชีวิตของเรานั้น จึงจะต้องอาศัยบุญญาบารมีของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์พระสุปฏิปันโน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราที่เรากราบไหว้เคารพนับถือ ขอ พรจากท่านแล้วก็อาราธนาวัตถุมงคลทิพย์ของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเนี่ยครับผมเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา น้อมนำชีวิตของเรานั้น เรียกว่าให้มีหลักนั่นเองมีหลักมีชัยบารมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์นั้นจะอำนวยช่วยเหลือให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นเหนื่อยน้อยลงแล้วครับผมหายใจเป็นปกตินั่นเองจะได้เจริญรุ่งเรืองอย่างเช่นเหรียญ รุ่นเหนือดวงนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็ต้องอาศัยบุญญาบารมีพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์พระสุปฏิปันโน อาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจ จะได้หนุนดวงเสริมดวงชะตาชีวิตของเราเนี่ยแหละครับผม ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตของท่านนั้นๆนั่นเองนะครับผม สำหรับด้านหลังนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม ด้านหลังนั้นภาพรวมของอักขระเลขยันต์ท่านจะเห็นว่า ดูแล้วเข้มขลังนะครับผม หลังเหรียญด้านหลังเหรียญก็ยกขอบสูงเช่นกัน เราจะเห็นภาพรวม ของอักขระเลขยันต์ที่ท่านพระอาจารย์ต้อมท่านได้เมตตานำมาประดิษฐานอยู่หลังเหรียญนี้นะครับผม อักขระยันต์รวมนี้เรียกว่ายันต์พระลักษณ์นั่นเอง นามเต็มๆของอักขระยันต์นี้เรียกว่า ยันต์พระลักษณ์หน้าทองนี่แหละครับผม สำหรับยันต์พระลักษณ์หน้าทองนี้ เป็นยันต์ที่เรียกว่ามีความนิยมมาตั้งสมัยโบราณโบราณครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ยุคโบราณโบราณ ท่านจะลงพระลักษณ์หน้าทองนี่แหละครับผมเพราะว่ามีความเชื่อกันว่า พระลักษณ์เป็นเทพเจ้าผู้ประทานความโชคดีประทานความเมตตามหานิยมและความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้ที่ สักการะบูชานะครับผม โดยมีความเชื่อความศรัทธามาแต่โบราณโบราณแล้วว่าอานุภาพของยันต์พระลักษณ์หน้าทองนี้ จะ ประสาทประสิทธิ์ความสำเร็จในชีวิตให้แก่ผู้ที่สักการะบูชานั่นเองนะครับผม จะมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ความรัก แล้วก็ครอบครัวรวมทั้งการเงินด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นสมัย โบราณโบราณนั้นบรรดาศิลปะศิลปินนักร้องนักรำทั้งหลาย จะบูชา ยันพระลักษณ์หน้าทองนี่แหละครับผม เพื่อให้บังเกิดเป็นมหานิยมมหาเสน่ห์แก่ท่านนั้นๆจะได้มีคนชมคนชอบคนรักทุกทั่วสารทิศนั่นเอง จะได้เรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์สินเงินทอง แก้วแหวนเงินทองจะได้ไหลมาเทมานี่แหละครับผม เรียกว่าเสริมดวงเสริมดวงหนุนดวงชะตาชีวิตด้วยยันพระลักษณ์หน้าทองนี่แหละครับผม จะได้มีชื่อเสียงขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศ ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดก็จะ หนุนดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนั้นๆมีบุคคลรอบข้างเข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลเจือจุนช่วยเหลือไม่ได้ขาดสายนั่นเอง เรียกว่าทางชีวิตเปิดดวงชะตาเปิดนั่นเองธนาคารที่เปิดนั่นเองนะครับผม ในวันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนนั้น มหาชนหลั่งไหลกันไปที่วัดท่าสะแบงแห่งนี้แหละครับผม เพื่อจะได้ไปร่วมบุญใหญ่งานกฐินกับพระสุปฏิปันโนท่านพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนี่แหละครับผมเรียกว่าสาธุชนนับเป็นหมื่นนี่แหละครับผม แต่งชุดขาวหลั่งไหลไปร่วมบุญกฐินแล้วก็ได้มีโอกาส ได้รับของดีของวิเศษจากองค์ท่านพระอาจารย์ต้อมด้วยนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นในห่วงช่วงเวลานี้ เส้นทางบุญ พากัน หลั่งไหลมาที่วัดท่าสะแบงอำเภอทุ่งเขาหลวงเมืองเกินร้อยนี่แหละครับผมทำให้วัดของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าติดอยู่กับลำน้ำชี ลำน้ำชี สมัยก่อนน้ำจะท่วมมาถึงฝั่งของวัดเซาะเอา ฝั่งตลิ่งของวัดไปทุกวันนี้ก็เรียกว่า มีเขื่อนกั้นสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับผม เมื่อเรานำเหรียญ เหนือดวง มาเปรียบเทียบไซส์หรือว่าขนาดกับเหรียญสิบบาทที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้ก็จะเห็นได้ว่า ไซส์หรือว่าขนาดของเหรียญ จะพออนุมาน เท่ากับเหรียญสิบบาทนี้ได้พอประมาณนะครับผม จะเห็นมองมองออกทันทีว่าอ๋อเหรียญนี้มีขนาดอยู่ประมาณ เหมือนกับเหรียญสิบบาทที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าวัตถุมงคลของท่านพระอาจารย์ต้อมนั้น ท่านพิถีพิถันมากท่านต้องลงมือทำด้วยองค์ท่านเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าพระ ผงพุทธคุณต่างๆนี่แหละครับผม ทำให้ เราได้รับของดีของวิเศษ เรียกว่าเชื่อว่าเชื่อศรัทธากันว่าเป็นของมงคล ที่มีอานุภาพอย่างยิ่งจากพระสุปฏิปันโนที่ท่านได้พิถีพิถันมอบให้เป็นสมบัติทิพย์มอบให้กับศรัทธาญาติโยม เพื่อจะได้เป็นเครื่องอยู่ของใจเป็นกำลังจิตกำลังใจในการดำเนินชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับผม เรา ชมองค์จริงไปพร้อมๆกันนะครับผม เริ่มจากด้านบนของเหรียญนั้น หูเหรียญไม่ได้เจาะดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเราได้กำไรเนื้อเหรียญนะครับผม เหรียญรูปไข่เรียบง่ายยกขอบสูง สวยสดงดงามนะครับผม เรียกว่าเลี่ยมสวยๆทั้งใช้และโชว์ได้นั่นเอง ครึ่งองค์ หันข้างไปด้านซ้ายมือเราเนี่ยแหละครับผม เส้นเกศาแกะได้ละเอียดยิบ ใบหน้าแววตา ขององค์พระอาจารย์ต้อมนั้นเหมือนมีชีวิตจิตใจเนี่ยแหละครับผม ไม่ว่าจะเป็นโค้ดหรือว่าตัวเลขคมชัดลึกนะครับผม เส้นสายจีวรพริ้วมีมิติมุมมองให้เราได้เห็นได้ชม เหนือ ดวง จะได้มีของดีของวิเศษ ของพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าพระสุปฏิปันโน เสริมดวงชะตาชีวิตหนุนดวงชะตาชีวิตนี่แหละครับผม ผิวรุ้ง สวยสดงดงามนะครับผม สามารถเรียกว่าอาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจแล้วก็ตกถึงลูกหลาน ในอนาคตการข้างหน้าได้ด้วยนั่นเอง ด้านหลัง ตั้งแต่ด้านบนนี่แหละครับผมก็จะเห็นว่า หูเหรียญไม่ได้เจาะ กำไรเนื้อเหรียญนะครับผม อักขระเลขยันต์นั้น เหมือนเส้นขนมจีนนะครับผม ยันพระลักษณ์หน้าทองอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าไม่ธรรมดา นักร้องศิลปะศิลปินแต่โบราณโบราณนั้น จะใช้ อักขระยันต์พระลักษณ์หน้าทองนี่แหละครับผมอาราธนา ศิลปะการแสดงจึงได้รับความนิยม ชมชอบจากมหาชนทั้งหลายนั่นก็คือเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครชมใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็รักนี่คืออานุภาพ ของยันต์พระลักษณ์หน้าทอง จะบังเกิดความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานของท่านนั้นๆนะครับผม เรียกแก้วเรียกแหวนทรัพย์สินเงินทองมาได้ โดยสะดวกง่ายดายราบรื่นนั่นเอง ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม เราจะไม่ได้พบเห็นอักขระยันต์พระลักษณ์หน้าทองกัน ได้ ง่ายๆนักนะครับผม เราจะลำลึกนึกถึงในวรรณคดีรามเกียรติ์นี่แหละครับผม องค์พระลักษณ์นั้นรูปงาม เป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้ที่พบเห็น นั่นคือเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนั่นเอง ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านพระอาจารย์ต้อมปภัสสโร หากแม้ว่าองค์ท่านได้ทราบโดยญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรมหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านพระอาจารย์ต้อมปภัสสโร ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวความว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ